จริงไหมนี่
จริง
เฮ้ยเพิ่งเกะถูกใจ
สกรีนสวยๆผ้าบางไซส์ดีๆอย่างเงี้ยนะครับมีเป็นล้านตัวผมก็ซื้อครับ
ได้จบ เอาแล้ว
สวัสดีครับผม Offcollector กับน้องการนะครับวันนี้ผมจะพามารีวิวอะไรกัน
ครับผม เสื้อ eBay
เสื้อที่ผมซื้อมาจาก eBay แล้วก็บางส่วนก็ซื้อในไทยเดี๋ยวหยิบมาเลยดีกว่าผมไม่รู้ว่ากล่องไหนเป็นกล่องไหนนะครับมีทั้งประมูลในไทยก่อนเอาถุงก่อนโอ้ยหนักอยู่นะแน่นๆนะครับเพื่อนๆนี่ลังอย่างนี้นะลังอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าได้อะไรบ้างนะครับ
ใช่ เอาถุงก่อน
แกะไปรีวิวไปเนาะเพราะว่าบางคนบอกผมมาว่าอยากจะได้ความรู้จากการที่ผมทำเป็นคลิปวิดีโอนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเรารับซื้อแล้วได้อะไรมาบ้าง
อืม ใช่
ตัวแรกครับโอ้โห เหมือนเซตไว้เลยไม่ได้ดูนะ
อืม ไม่ได้ดูไม่ได้ดูใช่ใช่
จับมาวางเลยนะ มันมี3ถุงนะผมไม่ได้อ่านอันนี้ของน้องเจมส์โอ้ย ตัวแรกครับ Heart Shape Box ครับ
ในกระแส
Heart Shape Box เดี๋ยวนี้หาต่ำกว่าแสนไม่แทบไม่มีอ่ะ
หายากหายาก
หาแทบไม่มีอ่ะนะครับมาดูหน่อยนะครับ ตัวนี้เป็นไงสภาพ
อืม โอ้ใหญ่
สวยไหม สภาพเป็นไง
ใหญ่ยาว
แต่มันบังนี่ใส่มันบังไม่เห็น
ทั้งใหญ่ทั้งยาว
เนี่ย Heart Shape Box เนี่ยตัวนี้ก็เป็นป้าย
สกรีน
Giant ป้าย Giant
อืม
ป้าย Giant ซึ่งเป็น Giant 2 Tech นะครับตัวนี้ก็ของแท้ไหม
ของแท้
แท้อยู่แล้วเนาะโอ้โหไปเหลืออะไรนะฮะนี่ Giant by 2 Tech
แท้ ตาเดียว
และที่สำคัญคือ XL ใหญ่ยาว
อืม
ใหญ่ยาวนะฮะ ดูต่อสิ
ผมขอแกะนะ
ได้ ผมขอแพ้ได้ไหม
โอ้โห
การดูราคา
พี่ยุง จริงไหมนี่
จริง
เฮ้ยเพิ่งเกะ
ทำไม
ขอโทษก่อน
ทำไม
ไม่เชื่อ หาได้ยังไงวะไอ้เหี้ย
นี่ฮะ นี่ครับราคาเบาๆครับตัวนี้นี่อันนี้เป็น Pink Floyd บ้านเรามีชื่อเรียกว่าอะไรพิงยุง
พี่ยุงพี่ยุง
พิงยุงนะครับผ้าขาวสะอาดเลยตัวนี้ไม่มีหลัง
อืม
อ๋อไม่มีหลังเลยถูกปะ เกี่ยวปะ
ไม่เกี่ยวหรอก
เหมือนกันเลยเนาะ
อืมเหมือนกันแหละ
ไปตัวต่อไปครับอันนี้อะไรเนี่ย มาดูกันนะฮะ thank you Facebook มาดูกัน ผมก็จำไม่ได้ว่าซื้อใคร อันนี้ซื้อจากพี่แพร นี่วันก่อนไอ้แก๊งญี่ปุ่นที่มาถามเราเขาหาฮิเดะ
อะไรล่ะ
X Japan นี่แล้วผมก็ได้พอดีเลยนี่หาฮิเดะ
อ๋อยิเดะ
X Japan ซึ่ง
เอ็กเจแปน
ญี่ปุ่นก็ถามผมผมก็ให้ความรู้ไปว่ามันเจอเป็นป้ายมิเชลนี่
อืม
มิเชลมาเบลนี่ครับเป็นป้ายมิเชลอ้าวทำไมไม่โฟกัสล่ะ
สวยสวย
นี่เป็นป้ายมิเชลนะครับซึ่งมันจะเป็นงานเกาหลีกันมันจะน่าเป็น made in เกาหลี made in Korea
โคเรียอืม
นั่นนะ ดูลายหน้าลายหลังครับอันนี้ได้จากพี่แพรนะ ไต่แพรนะผมได้มาราคาไม่แพงแกน่ารักมากเลยเว้ยผมซื้อราคาผมพูดตรงๆนะตัวเนี้ยผมเคยขายกล้ารู้ไหมแพงสุดเคยขายเท่าไหร่วะ
20,000
ไม่ส่วนตัวผมเคยขาย9,500
อ๋อเหรอ
แต่เคยเห็นคนอื่นขายเป็น20,000อะไรอย่างเงี้ยช่วงที่มันพีคๆนะ
อืม
แต่ผมเคยขายแพงสุดที่ผมเคยขายนะ 9,500 ตัวเนี้ยผมไปเจอแกขายแค่ เขาเรียกว่าไงนะ นี่แกขายแค่ 3,500 นะครับแล้วแกพอกดจองไปปุ๊บแกลดให้อีกนะเว้ยกัน
จริงป่ะ
3,200 พอพี่ออฟนี่พี่แพรน่ารักมากเลยนะครับนี่ลายหน้า
โหน่ารักจัด
ลายหลังโอ้ตัวนี้มีลายหลังด้วยว่ะเฮ้ยตัวนี้สวยมีข้างเดิมนะครับอันนี้ของซูโม่วินเทจอันนี้ประมูลมาจากแพทซูโม่ใช่ไหม
ครับผม
<coughs> อันนี้ก็เป็นเพจชั้นนำแล้วใช่ไหมตอนนี้
ใช่
ทำเพจประมูลดีไหมล่ะ
ดูเอาให้หมดเอาทุกช่องทาง
ต้องหาแต่ต้องหาคนมาอีกทีมหนึ่งแหละสัก 2-3 คน
คนถ่ายรูปอีก
เนี่ยโอ้โหอะไรเนี่ย อุ้ย
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อ๋ออุ้ยนี่นะเพื่อนๆโอ้โหส่วนลด
โอ้ยส่วนลด ส่วนลด
Snack Lover Foodland 24 ชั่วโมงโอ้ย
เอ้ย
Snack Lover โอ้ย54 บาทเทสโต้ไม่เกี่ยวอะไรเฮีย ไหนอันนี้คือการซื้อใช่ไหม
เป็นตุเป็นตะเลยเว้ย
ขออนุญาตนะ หมายคลิปมาขอแกะดิแกะดิ
เอาสิเอาสิโอเคโอเคโอเคแกะเลยนะผมแกะเลยนะ
ขอด้วยนะ เนี่
โอเค
ยเป็นเท่าไหร่
เอาสิ
ได้มาเท่าไหร่
เอาจริงๆผมจำราคาไม่ได้เดี๋ยวไปทำราคาอีกที
2,100ถ้าเกิน 2,000 แพงนะตัวนี้
นี่อุ้ยตัวนี้โคตรสวย
อันนี้อะไรอ่ะ
แทสแมนเนียน
<coughs> แทสมาเนียนอ่ะเพื่อนๆนิดหนึ่งนิดหนึ่งนิดขอนิดนึงให้ความรู้หนึ่ง
อันนี้ได้มาถูก
การตรงนี้นะนี่ตรงที่เขาเย็บอย่างนี้เพื่อนเห็นปะเดี๋ยวนึงนะมันโฟกัสนี่
ครับผม เย็บนอกหมอน
เห็นปะ เย็บนอกหมอนรองคอตรงนี้นะครับเป็นเรื่องปกติของป้ายนี้นะเพื่อนๆ
ไปลุนวิตูน
ของตัวนี้นะครับของลูกวิตูน
96 ป่ะ
ซึ่ง ตัวนี้ใช่ครับประมาณนั่นแหละ ซึ่งตัวนี้มีหลังด้วยเว้ย
ตอกฟีดด้วยนะ
นี่ฮะ ตอกฟิตอยู่ตรงไหน
นี่ข้างหลังไง
ฟิต1995นี่ งานของฟิตซึ่งเนื้อผ้าดีอ่ะพูดตรงๆเนื้อผ้าดีงานของฟิตอ่ะ
ดีดีดี สตรีน
ไหนดูต่อดิ
ในกระแสของเราที่คุณเคย
อันนี้ประมาณเท่าไหร่ ไม่ข้ามหมื่น8,000
เอา
7-8,000 ป่ะ
ประมาณนั้นแหละ
อ๋อตัวนี้ป้ายมันบินนะครับแต่ว่าป้ายเห็นไหมเพื่อนๆสังเกตไหมตัวนี้นะเนี่ยดูออกเลยมันเป็นหมอนรองคอสีเข้มกว่า
อืม
คือรู้เลยเป็นบล็อกค่ำถ้าบล็อกค่ำจะแขนเดี่ยวชายคู่อ่ะเห็นไหมชายจะคู่อันนี้คือความรู้ทั่วไปนะครับซึ่งเพื่อนๆจำมาใช้ได้เลย
อืม สตรีนตัวเนี้ยโคตรสวย
3,000 ตัวนี้ไม่เกินหรอกมั้ง นี่
ลายมันสวยมากเลยนะเว้ย
ล่าสุดมีคนมาเสนอขายตัวนี้พี่เว้ย
เท่าไหร่
ผมไม่รู้ราคาครับผมให้2,500ผ่านก่อนนั่นแหละ มีอย่างนี้ได้เลยไหม ไม่รู้ราคานะแต่2,500ผ่านก่อนนี่
เออ
โคตรเท่
ตัวเท่
ผมเคยเจออยู่นะคนส่วนใหญ่แม่งมีราคาในใจเท่านั้นแหละนะครับผมว่า
อืมอืม
ถ้าใครไม่มีราคาใจผมจะใส่ต่ำๆไว้ก่อนเลย
อืม
อยากจะรู้มีจริงหรือเปล่านะผมก็แกล้งเขาบางทีผมก็นิสัยไม่ดีเหมือนกันนะเนี่ยแรมสไตล์ฮะตรงนี้โอ้โหเฮียป้ายยุโรปด้วยป้ายนี้นะภาพดีฮะป้ายบาร์ยุโรปตัวนี้
ไอรอน
Iron Maiden ป้ายบาร์โอ้แต่มันสั้นนิดนึงเนาะแต่ก็ยังสวยอยู่นะนี่ยุโรปแรมสไตล์ตัวนี้
โคตรสวย ติดสั้นสวยสวยสวย แต่ผมว่าลายมันสวย
นะมีอะไรอีก
นี่นี่นี่
<coughs> ดาบแดงของอะไรเนี่ย วงอะไรวะ
ไม่รู้ ตอนแรกผมคิดว่าแมนสันเลย
มีป้ายดาบแดงนะเพื่อนให้ดูป้ายดาบแดงครับนี่ดาบแดงเย็บใต้หมอนรองคอปกติเลยเป็นงานฝั่งเม็กซิโกนะครับนี่เนื้อผ้าจะแบบเหมือนอเมริกานะตัวพวกนี้เนาะนี่
เบวิด
โอ้ยมัดลีคู
เออ
สวยอยู่นะไอ้ที่ไม่ค่อยเจอเลย
เอ้ยมอสซี่คู
แล้วเป็นลายแบบมังกรมังกรอะ
โคตรเท่
มอตลีคูตัวนี้สวยฮะไหนอะไร โอ้ยใหม่จัง
เบวิดบัตเฮส
อันนี้ป้ายบินนะแต่เป็นป้ายสแตนลีย์ดิแซนติสนะครับเป็นป้ายสแตนลีย์ดิแซนติสมาดูต่อ
สวยสวย
นะครับ
ตัวสุดท้าย
อันนี้ในไทยนะ
หมดแล้ว
<coughs> โน้ไม่ได้ของกระแสมาเลย
กระแสทั้งนั้น
โคตรกระจอกเลยหาของไม่ผ่านเลย
ไปแมททาลิก้า
กระจอกมากแมทป้ายแมท เนี่ยแมทป้ายแมทนะเพื่อนๆของแท้นะครับเพื่อนๆแมทป้ายแมทอย่างนี้ อ่ะสังเกตข้างๆนิดนึงผมว่าสำคัญนะเวลาดูข้างๆเนี่ย ไอ้เหี้ยมันไม่โฟกัสให้
ทำไมต้องดูข้างๆครับพี่ออฟ
มันจะเห็นวัสดุที่แท้จริงอย่างชัดเจนนะฮะ มันเห็นความหนาความบางความอะไรด้วยไงบางทีเราดูแต่ข้างหน้าแม่งดูแค่ตัวหนังสือ M เป็นยังไง E เป็นยังไงแม่งมันผมบอกเลย ไม่จบ ไม่จบผมว่าหลักการจริงๆคือต้องดูวัสดุนะฮะ
ต้องจับจริงๆ
<coughs> มาดูครับอันนี้เป็นของที่มาจากอเมริกานะครับแต่เขาดูก่อนนะแม่งมา3ลังเลย ผมจะมีช่วงที่กด eBay บ้างนะผมโหจะกันถ้าพี่หาของใน eBay นี่วันหนึ่งนี่ได้เยอะมากนะเว้ยแต่ว่าไม่ค่อยมีเวลาหา ลังนี้เดี๋ยวผมแกะทีเดียวนะเพื่อนๆ โอเคนี่ก่อนเดี๋ยวค่อยแกะต่อ <coughs> นี่การเดี๋ยวผมให้ดูที่ผมชอบก่อนนี่ เดี๋ยวให้ดูตรงนี้อะไรวะที่ผมได้มาเมื่อกี้อยู่ไหนวะ
แกะเลยได้ปะ
แกะได้เลย เลือกอันที่ชอบก่อนมาวัดกันก่อนดีกว่านี่เนี่ยให้ตัวนี้ นี่ตัวนี้ โอ้โหแล้วผมก็ชอบนะเห็นพ่อมดไหมนี่ L7 หรือ L7 ครับ ดูครับ
เฮ้ยทำไมลายสวยจังวะลายแฟรงเกนสไตน์เหรอ
เท่ไหม
เฮียโคตรเท่
โอ้โหไอ้เหี้ย
เฮียใหม่กิฟ
ขาดชุนมาด้วย
ขาดชุนมาด้วยอันนี้เขาไม่ได้แจ้งใช่ปะ
ผมไม่เห็น น่าจะแจ้งนะมั้งแต่ผมก็ไม่รู้ว่านี่ฮะ
โอ้โห
เอาไม่เป็นไรแต่
เก็บเอาไปเก็บเอาเก็บงานใหม่เอาไปเก็บงานใหม่
ถือว่าใช้ได้ ใส่คนเอาไปใส่เขาไม่ค่อยซีเรียสหรอกการดู
ไอ้เหี้ย
L7 สวยนะ
ผมว่ามันเก็บงานได้ดีกว่านี้
ใช่ตัวนี้สวยนะ L7 น่ะ Living Large Tour ตัวนี้สวยนะที่ผมชอบตัวนี้ตัวที่หนึ่งชอบ
สวยสวย นี่สปาเกตตี
กันสปาเกตตี้
อุ้ยใหญ่ว่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็น ให้นิดนึงนะก็โอ้โห ที่เขาหากันเขาหาไซส์ใหญ่ๆดิ
ใหญ่ว่ะ เนี่ยไซส์อย่างเงี้ยเลยอะ
ไซส์ใหญ่ๆเขาตามหากันเลยแล้วสีส้มปัดเหมือนกันเลยส้มปัด
เนี่ย สมบัติ
ส้มแบบส้มจัดๆนะครับอย่างนี้นะสีใหม่ก็ตัวนี้เพิ่มนิดหนึ่งนะจะเจอส่วนใหญ่จะเป็นเห็นตอขาวๆนี่ไหมตอขาวนี่เห็นไหมเพื่อนตอขาวนี่เป็น anvil
แอนวิล
anvil ถ้าเป็นตอดำเป็น
ฮะต่อดำเป็นบ็อกทอม
ไอ้โอ้โหกู
ของแท้
รู้ดีอันนี้คือเสื้อวงลายไทยเพื่อนๆดู อ้าวเสื้อหนังซอมบี้หรือเปล่า
ไหนดู หน่อย
Walking Dead หรือเปล่า ใช่ไหม Walking Dead ไหม ตัวเนี้ยโคตรทีเด็ดของพี่แล้ว <coughs> ทีเด็ดของพี่เลย
Slipknot เหรอ
ยุคนั้น
ยุคนั้นเหรอ
System of a Down ตัวท็อปตัวนี้ผมบอกเลยครับผมให้ดูป้ายก่อนเลยนี่
อ๋อ สวยสวย
เพื่อนๆดูป้ายก่อนเลยครับนี่ ต้องหลักหมื่นครับตัวนี้ครับป้ายเดลต้าครับ ไอ้อีดูนะเดลต้าดูครับ System of a Down ตัวเนี้ยโอ้โหลายเป็นไง สวยไหม
เฮ้ยเดือดว่ะเดือดเดือดเดือด
Searching for satellite signal โอ้โหเฮียเนี่ยโคตรสวยฮะ ผมบอกเลยว่าลายนี้เป็นลายที่ผมชอบที่สุดสำหรับ System of a Down คือส่วนตัวผมฟังเพลงเดียวเฮ้ยแต่ว่าตัวนี้แม่งสวยที่สุดที่ผมชอบและมีลายหลังด้วย ทีเด็ดประเทศไทยรักเลยตัวนี้
เฮ้ยอันนี้เป็นด้อมเหรอ
เวนอม
เวนอม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องส่งให้ตายแล้วเนี่ยคืนนี้
เวนอมเวนอม มาเวลป้ายดำ
เฮ้ยอะไรเวนอมมาไว้ดำอันนี้เป็นสินค้าลูกค้าฝากซื้อครับ
อุ้ย โคตรสวยว่ะ
เดี๋ยวนิดนึงนะเรามีประชาสัมพันธ์นิดนึงเรามีบริการรับกดด้วยรับกดของจากอเมริกาด้วยนะครับ
เออ เฮ้ยสวยสวยชิบหายเลยอะ
สวยจัดเลยเขาเล่นกัน 4-5 พันนะ
เนาะเวนอม
เขาซื้อแพงนะเนี่ยเขาสั่งแพงนะเนี่ย นี่ตัวต่อมาครับนี่การดู บิง
บิง18
182นี่แล้วแบบลาย feel แบบ hook up ตัวเนี้ยพี่เคยขายหนึ่งตัว 16,000ลายนี้เลยแต่
บิงลายเนี้ยเหรอ
XL นะอันนี้เล็กหน่อย
สุดตีน
นี่ลายนี้วงอะไร
แลบสไตล์
เอ้ยแรมสไตล์มาทุกแนวครับมั่วสุดๆครับอันนี้ Dead Kennedys ฮะ นี่ฮะ Dead Kennedy
เห็นมันเป็นหน้าอย่างเงี้ยเรื่องแต่แลบสไตล์อะ
สวยโคตรสวยเลย Dead Kennedy ลายนี้คุณลองดูลายดิ Dead Kennedy ตัวนี้ครับประมาณ99นะถ้าผมจำไม่ผิดนะ น่าจะ99 9 97ประมาณเนี้ยนะครับ
อันนี้วงอะไรอะ
Rod Stewart ตัวนี้เป็นลายที่
โอ้โหแม่งมีแต่หน้าพาพี่เลยว่ะ
เนี่ยอันนี้แพงนะ Rod Stewart นี่คือคนที่ใส่คือเจอรี่ลอเรนโซใส่ตัวนี้เลยนะครับ
คือใครวะพี่
คือเจ้าของแบรนด์ Fear of God ครับ เนี่ยและนี่คือ Rod Stewart แล้วลายอย่างสวยครับเนี่ย หายากนะ
โห หน้าพาพี่ทั้งนั้น
ไม่เคยฟังเพลงกับ Rod Stewart เลยเหรอวะ I don't want to talk about it ใช่ไหม How you broke my heart
ในกระแสอยู่ไหนนะเห็นแค่3 ตัวเนี่ย
นี่ฮะนี่ไง นี่ บล็อกคำดำๆโอ้โหที่ตัวนี้ใหม่กัน 20,000ในแม่ใหม่ขนาดนี้
เออใหม่จริงว่ะ
ที่ใหม่จัดเลยอ่ะ
ไปอะไรบล็อกคอม
<coughs> บล็อกคำดำด้วยนะนี่ก็กันปืนนะครับสวยๆอันนี้ก็จะเป็น Aerosmith ใหม่กิ๊บ
ทำไมมันกลิ่นอย่างงี้วะ
ของ eBay มันจะใหม่ๆอย่างเงี้ยนะกัน
เป็นเกล็ดเลยวะ
<coughs> นี่ตัวนี้พี่ชอบตัวนี้ <coughs> ตัวนี้ Uriah Heep
ไม่ชอบกลิ่นอย่างนี้เลยวะ
มีลายเซ็นด้วยเพื่อนๆดู <coughs> สังเกตนะเสื้อที่มีลายเซ็นส่วนใหญ่สภาพดีไว้กันสภาพดีไหม
วงอะไรนะขออีกที
Uriah Heep
อยู่เฮียผมคิดว่าไอ้นั่นไอ้เลสปิน
Led Zeppelin โอ้ยมันตรงนี้หายากมากส่วนใหญ่ไหมเห็นไหมสภาพดีมากเลยเห็นไหม World Tour เพราะว่าเขาน่าจะซื้อแล้วให้ศิลปินเซ็นโอ้โหตัวนี้แม่ง มันมีลายเซ็นของศิลปินด้วยอ่ะเพื่อนๆผมไม่ได้พูดยังไงไว้เห็นปะแม่งรับสภาพมือหนึ่งอ่ะคือแบบมันก็ซื้อแล้วก็เซ็นแล้วเก็บเลยอ่ะ
อืม
<coughs> แล้วก็เอามาขาย เปิดอีกรังหนึ่งสิ
การแอนโรเซ
Guns N' Roses อู้ตัวนี้ยาวปกติตัวนี้สั้นนี่ครับ Guns N' Roses ตัวนี้อะไร โอ้ฮาร์เลย์ครับป้ายฮาร์เลย์ป้ายฮาร์เลย์ฮาร์เลย์ป้ายถักมีเหมือนกันอุ้ยหลังสวยเว้ยหลังหัวนกกัน
ฮาร์เลย์ หน้าผ้าเฉยๆอะ
หลังหัวนก <coughs> หน้าผ้าเฉยๆด้วยของขายเนี่ยเขาเรียกงานขายเลยเนี่ย <coughs> งานขายทั้งนั้นนะกันอุ้ยตัวนี้ได้ป้ายดีกัน สกินสตาร์เบส
เออว่ะอะไรไปดีไปดี
โอ้โหเนื้อผ้าโคตรดีอ่ะ นี่การเห็นรถเซ็ตอีกลายหนึ่งที่ผมแบบโคตรชอบเลยนะเว้ยผมเคยขายตัวเป็นหมื่นนะเว้ยการล่าสุดพี่ไปเจอตัว2,500น่ะ
เหรอ
คนไทยไม่ทำไมไม่เห็นของดีลายโคตรดีเลยนะเว้ย
เออ ผมก็ว่าลายดีแค่ผมมาโปรบัม
การเห็นรถเซ็ตลายดีสำหรับผมว่าลายโคตรดีเลยอ่ะ
โอ้โหหน้าพาพี่ต่ายทั้งนั้น
นี่ฮะออสซี่ฮะ ออสซี่พระเยซูเก็บได้เก็บนะครับนี่ป้ายเป็นป้ายเฮนตัวนี้ ป้ายเป็นป้ายเฮนนี่ตัวนี้เนื้อผ้าโคตรดี การนี้ได้ของใส่กล่องสุ่มแล้วเนี่ยโอ้นี่ไงหน้าเดียวมาแล้วหน้าเดียวตัวนี้หน้าเดียวมาแล้วไง
เนี่ยพี่เสียผมแล้วเนี่ยหน้าเดียวพนันกันไว้ตอนนั้นอ่ะ
คนละตัวอันนั้นยกเลิกไปแล้วไม่ได้จ่าย
เออ
<coughs> เฮ้ยตัวนี้ทีเด็ดนั่นเนี่ยที่อ้ำอยากจะได้อะ
เหรอ
อ้ำอยากจะได้
เฮ้ยไม่ชอบตัวนี้ว่ะ
เอาโชว์สิชอบก็โชว์เข้าไปสิ
โคตรสวย
โหตัวนี้เซอร์นิดนึงแต่ว่า อ้ำชอบเลยเนี่ยอ้ำเพื่อนรักอ้ำน้องรักนี่โอ้โหคอน ตัวนี้อย่างเด็ด
เฮ้ยสวยจริงพี่อ้ำ
คอนอย่างเด็ดตัวนี้
ใส่ได้ด้วยผมว่าแกใส่ได้
เซอร์นิดนึง สวยจริงสวยจริงตัวนี้คอน <coughs> แบบนี้ชอบตัวนี้เหรอ
เออชอบตัวนี้
ให้พี่ซื้อมา3ตัวนะตัวนี้มี3ตัวนะมาแค่ตัวเดียวอยู่แล้วอุ้ยตัวนี้ป้ายสแตนลีย์ดิแฟนติสครับเพื่อนๆป้ายเทพครับ
ป้ายเทพด้วย
แล้วก็ตัวนี้เป็นเสื้อลาย
เบวิ
เบบี้บาเทสที่เป็นลาย
บาเทส ยากุซ่า
ยากุซ่าดูดิแม่งใส่สักสีด้วย
โคตร
สักสี tattoo color
เทเทอร์
<coughs> มาเดี๋ยวอันนี้ให้ดูสายผ้าบางหน่อย
อืม
ผ้าบางแบบนี้นะเพื่อนๆนิดนึงนะแบบเนี้ยนะครับถ้าใครมีเอามาขายผมนะครับ
เอาแล้ว
ผมแบบ มีมือขายผมเล่นทุกสเปคผ้านะครับแบบเนี้ย
อืม
ผ้าบางอย่างเงี้ยเพื่อนๆลายวิวอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆเอามาขายได้เลยนะครับผมต้องการจำนวนมากนะครับถ้าสภาพดีราคาตรง
ครับ
สกรีนสวยๆผ้าบางไซส์ดีๆอย่างเงี้ยนะครับมีเป็นล้านตัวผมก็ซื้อครับ
ถูกใจ ได้จบ เอาแล้วไง
ไอ้หัวปากดีอีกแล้ว
ชี้เป้าชี้เป้า
ตังมีไม่ถึงล้านบอกมีล้านตัวก็ซื้อตกแล้วตัวละบาทได้ไง <laughs> ซื้อเยอะครับอ่ะผมพูดนี้เลย
อ่าซื้อซื้อซื้อดีซื้อดีซื้อดี
ซื้อดีแล้วกันนะพูดง่ายผ้าบางมีเนี่ยอย่างเงี้ยลายอย่างเงี้ยธรรมดาอย่างเงี้ยอันนี้คือผมเอาให้บางต่ายโอ้ยร้อน
ซื้อดีซื้อดี อืมร้อน
<laughs> เอาให้บางต่ายขายนะครับ
ครับ
เนี่ย
เนี่ย
ผมอาจจะไม่ได้โชว์ครับนี่อย่างเงี้ย ผ้าบางนะครับ
ใช่เพราะไม่ตรงสาย
<coughs> จริงๆของมาอีกล็อตหนึ่งโคตรเยอะเลยเว้ยแต่ว่าผมอ่ะนี่ฮะ
เอ๊ะเหรอ
นี่ผ้าบาง
อ่าสวยสวย
นี่ครับบ้านสแตนลีย์ดิแฟนติสเอามาขายได้เลยนะนี่โอ้ยนี่ก็สวยว่ะอันนี้เป็นเสื้อ
สวยสวย
ID4 ที่ตายวะน่ะ
อีกก็
ไม่ตายไม่ตายแต่สีแบบแต่ว่าได้กลิ่นนะ
เอ้ย อ่าเรียบร้อย
ไม่ตายซักได้สบาย ID4
ไอ้เหี้ยกลิ่นนี่ฮึบเลย
การพับให้หน่อยนะ
เออ
นี่แมทาลิก้า
อุ้ย ทีเด็ดเลยใช่ไหมเนี่ยตัวเนี้ย
ตายเห็นตายโอ้ my god
โอ้กรีด
เนี่ยแมทาลิก้าตัวนี้เนี่ยสงสัยอย่างหนึ่งเลยแมทตัวนี้เป็นงานพุทเฮที่แบบก้าน
ครับผม
มันควรจะมีราคามากเลย
แต่คนไทยไม่ค่อยใส่ผ้าเทากันไง
ใช่แม่งแต่แม่งสวยมากเลยนะเว้ย
มันสวย
ใจแอนเนี่ยใจแอนทีเจด้วยเพื่อนๆ ใจแอนทีเจด้วยเห็นปะ
มันติดอย่างเดียวที่คนไทยไม่ค่อยใส่ผ้าเทา
เออ <coughs> ซึ่งถ้าใส่กับพวกกางเกงครีมกางเกงขาวแล้วหมวกเหลืองหมวก
ผมว่าโคตรเท่อืม
แบบ โทนอ่อนๆอ่ะแม่งโคตรเท่เลยนะครับ
เท่เท่เท่
เราจะใส่แต่สีดำกันทั้งอย่างเดียวเลยอ่ะ
ใช่ อืมไม่ได้นะ
<coughs> เนี่ยครับ เนี่ยฮาร์เลย์ครับโอ้โหเนี่ยมีอย่างเงี้ย
อืมสุดตี
เพื่อนๆใครที่มี 3D ใครที่ดูคลิปนี้นะครับพวกสายฮาร์เลย์ผ้าดำๆสภาพไหนก็ได้
อืม
ซื้อหมดครับ
เอาแล้วซื้อดี
นะครับลองซื้ออาจจะคำว่าลองส่งมาว่าราคาใช้ได้ไหมถ้าราคาดี
ครับผม อือฮึ
ซื้ออยู่แล้วซื้ออยู่แล้วซื้ออยู่แล้วนะครับ
ซื้อหมด รับจบ ทุกรายการ
รับจบทุกรายการนะฮะ
ผมว่า
ก็เพื่อนๆฝากไว้ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นบางส่วนนะก็ที่ผมซื้อกันกับก้านก็มีของที่มาจากเมืองนอกเล็กน้อยนะครับ
อืมบางส่วน เล็กน้อยเล็กน้อย
อาทิตย์เดียวนี่แหละ
อืมอาทิตย์เดียว
เขาจะเก็บไว้ให้เราอาทิตย์หนึ่งแล้วก็ส่งมาผมซื้อน้อยนะเพื่อนๆแต่ก่อนผมซื้อที่แต่ก่อน
อืม ซื้อเยอะกว่านี้
เคยเห็นผมดูรีวิวเนาะ
เออรังใหญ่อ่ะ
200-300 ตัวแต่ว่าตอนนี้ผมก็จะซื้อน้อยลงเพราะว่าตอนนี้พูดตรงๆไม่ใช่ว่าไม่มีตังค์ซื้อนะเพื่อนๆแต่ไม่มีเวลาดู
อืม
ไม่มีเวลาดูเลยว่าผมมาโฟกัสในการซื้อของในไทยเยอะ
ใช่
นะครับในไทยเยอะ
ไม่ค่อยมีคนหาให้ก็หากันเองอยู่แค่นี้แหละ
ใช่ หาในไทยก็
อืม
มันได้เลยด้วยนะก็ดีนะครับแต่เมืองนอกก็ดีนะหน้าผ้ามันคนละ feel นะ
อืมมันได้เลย ก็ดีมันคนละ feel
หน้าผ้ามันคนละ feel นะฮะ ก็พยายามจะหาทั้งสองช่องทางแหละแต่ว่าเอาตามตรงครับก็ไม่มีเวลา
ไม่มีเวลา
ก็ถ้าใครที่หานะใครที่มีเวลาอยากจะหามาเสนอเรานะรับซื้อตลอดนะครับเนี่ยนะโอ้โหเนี่ย
รับ ซื้อรับจบ
แม่งชอบ Uriah Heep ตัวนี้ว่ะ
อืม
Uriah Heep ตัวนี้สวยพวกนี้ใส่กล่องสุ่มหมดได้เลยนะพรุ่งนี้หมดเลยเนี่ย
นี่เนี่ยผมคิดว่าแรมตายจริงเนี่ยดูหน้ามันดิ
Dead Kennedys Dead Kennedys อ่ะเพื่อนๆครับยังไงวันนี้ผมขออนุญาตฝากไว้ประมาณนี้
แต่ L7 ตัวนี้สวยนะ
ฝากไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆครับก็ประมาณไอ้เหี้ยยังไม่โชว์เลยประมาณนี้นะครับเพื่อนๆโอ้ยเนี่ยยังมีอีกเนี่ยโอ้โห
ครับ เออเอ้า โอ้ตายแล้วมองโบแล้ว
มองโบเลยนะตัวทีเด็ดเลยนะเนี่ยแล้วก็ Pink Floyd เนี่ยเอาแล้ว
<laughs> มอง โบ มองโบแล้ว
วันนี้บล็อกคำด้วยนะบล็อกคำด้วย ตายแล้ว
อือหือแต่ก่อนอะไรอย่างงี้พี่ขายไปเท่าไหร่วะ
25,000
<laughs> นี่อะไรอย่างนี้เลย
อันนี้ ACDC Heatseeker นะตัวนี้ก็เป็นแบบหัวจรวดอ่ะ
เออ
โอ้แต่ก่อนมันโคตรแพง
เออแพงจริง
ตอนนี้ก็ยังคิดว่ามันสวยนะ
พอๆกับไอ้ลายแขนทหารเลยป่ะ
เฮ้ยตัวนี้ทีเด็ดเลยอะแต่ก่อนทะเลาะกันตีกันอะแย่งกันอะจองกันไม่ทันอะไอ้เหี้ย
อืม อืมเอาหมดเอาหมด
แต่ก่อนมันถ้าใครทันนะมันจะมีเพจหนึ่งชื่อ24กาลาดอะ
อ๋อผมทัน
เจ้าของ
เดี๋ยวกัน
คือทักอะ
อืมอืม
ลงสายอย่างงี้แม่งคนแม่งจองกัน10 อันอะ
อืมอืม
เออแต่ตอนนี้เขาน่าจะไม่ทำแล้ว
อืม
<coughs> นี่นะเพียบเลย ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับประมาณนี้การใส่ลังไว้นะครับใครมีแบบนี้รับซื้อครับ
อ่ะประมาณนี้ รับซื้อรับจบ
ที่ผมโชว์ขึ้นเพื่อนทั้งหมดนี้ก็คือผมซื้อมาทั้งหมดนะทั้งในไทยทั้งในเมืองนอกคือรับซื้อนอกเหนือจากนี้ลองส่งมาก่อน
ใช่ เอ
ดูว่าอันนี้คือแค่บางส่วนเอง
อ ส่งมาให้แอดมินเมย์
นะครับ ใช่ครับเดี๋ยวผมจะช่วยดูให้นะครับซื้อได้ซื้อนะครับไม่กดราคาครับเอาที่ราคาที่
เช็คดูก่อน อืม
happy ไม่ไหวไม่กดราคาบอกผ่านได้เลยผ่าน
วิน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 สองคน
นะครับ ต้อง win-win เท่านั้นนะครับยังไงฝากไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆฝากอีกหนึ่งบริการครับ
อืม
เช็คแท้ปลอม
อ่า
นะเช็คแท้ปลอมตอนนี้ก็มีบริการเช็คแท้ปลอมแล้วนะครับก็ ในไลน์ Official นะครับ
ในไลน์ Official
ฝากไว้ด้วยนะครับ
ไลน์ไหนไลน์ชื่อไลน์เลยนะ
ไม่ต้องชี้ไลน์มันจะมีลิงก์
อ๋อมีลิงก์
ผมแปะไว้ใต้ลิงก์นะครับเพื่อนๆโอ้โหเด็ดๆแน่นๆนะครับ
อย่าลืมกดลิงก์ข้างล่างนะครับแตกแน่นอน
เอาไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวบินนะ แตกแน่นอนนี่ไม่ใช่แล้วอย่างอื่นจะแตกนะครับอ่ะเพื่อนๆครับใครอยากดูเสื้อประมาณไหนใครมีคำถามอะไรสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับวันนี้โชว์ประมาณนี้อย่าลืมนะรับซื้อเอาเยอะๆนะครับบ๊ายบายครับไปแล้วสวัสดีครับเพื่อนๆครับฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะ
อ่ะ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ